Come on. Yeah. Break down, come on.
Hey, uh, come on.
Yeah. Break down, come on.
Hey, uh, come on.
นนเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
นนเพื่อนตอนเย็นนายว่างไหมเพื่อน
ว่าไงเพื่อน ตอนนี้ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่ว่างอะเพื่อน
โอ้ต้องว่างดิเพื่อน
ไปไหนอะเพื่อน
บ้านเราไหมเพื่อน
นายไปทำไมอ่ะไปทำไมบ้านนายอะ
เฮ้ยบ้านเรามีของดีเพื่อน
ใช่เหรอ
ไปไหมเพื่อน
เราไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนายไปเถอะเพื่อนไปเถอะเพื่อน
ก็ได้เพื่อนเดี๋ยวลองไปเพื่อน
เพื่อนจะไปเพื่อนเออ
จะไปจะไป
อ่า
จะไปได้ไปได้
ไปเพื่อนไป
เฮ้ยคิวมาแล้วเหรอพาใครมา
เพื่อนมาแล้วเพื่อนพาเพื่อนมาด้วย
เฮ้ยมามามา
ให้นั่งก่อนเพื่อนนั่งก่อนเพื่อน
เอาแก้วให้
เพื่อน
โหเพื่อนแบบเลยวะเนี่ยเอาเนี่ย
ไหนเพื่อน เพื่อน เอาเลยเพื่อน สุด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 
มันไม่รับเหรอ
อืมใช่ทำไมไม่รับโทรศัพท์ไปไหนเนี่ย
แอบหนี
เดี๋ยวลองโทรอีกรอบก่อน
ไม่ใช่แอบหนีเที่ยวนะ
เพื่อนเพื่อนคอแห้งคอแห้ง
โอ้ยมีคนโทรมาเพื่อน
ไปเพื่อน
ขอขอขอโทรศัพท์ก่อน
ได้เพื่อนได้
ฮัลโหล
อยู่ไหนอ่ะ
ซ้อมบอลอยู่โรงเรียน มีอะไรเหรอ
ซ้อมบอลอะไรทำไมเสียงดังจัง
ไม่มีอะไรหรอกมัน มันแค่แบบเสียงเข้าเฉยๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
อ้าว วางไปแล้วอ่ะ
งั้นเราไปลองไปดูมันที่สนามไหม
ไปดิ
เฮ้ยมึงดู ใครโทรมาวะ
แฟนโทรมาเพื่อนไม่มีอะไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกมามามา
อ่ะเพื่อน
เฮ้ยคิวหมดแล้วว่ะ
ไปเลยเพื่อน
เฮ้ยหมดแล้วไปซื้อใหม่ดิ
โอ้ โอเคเพื่อน
ไปไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่มา
เอ้ยรอเพื่อนก่อนอากี้ก่อนเพื่อน เดี๋ยวนิดหน่อยก่อนนิดหน่อย
เออ โดนใจ
ไปเพื่อนซื้อใหม่ไปเพื่อน
ไปเพื่อนไปอ่ะ
ไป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  ไปด้วยกันไป เดี๋ยวรอด้วย เออเพื่อน
ครับ ครูครับ นนท์กับคิวเขาแอบพบยาสารเสพติดกันครับเธอเรียกสองคนมาพูดเผื่อผู้ครูสิครับดูคลิปดีกว่าครับ
โอ้ โอเคงั้นเธอเรียกสองคนนั้นมาหาครูเลย
ครับผมรับทราบครับ
พวกเธอเสพยาเหรอ
แต่ว่าครูมีคลิปนะเพราะว่าเพื่อนเอามาฟ้อง
เบาไม่ใช่
เธอแน่ใจหรือเปล่าในคลิปมันเป็นพวกเธอนะ
แต่ แต่ในคลิปเป็นพวกเธอหมดเลยนะ ถ้าคลิปนั้นเผลอหลุดเข้าไปด้านนอกหรือเข้าไปในกรมตำรวจพวกเธอรู้สึกไง รู้ไหมมันส่งผลต่อโรงเรียนมากแค่ไหนพวกเธออะคิดถึงอนาคตของพวกเธอไหม ประวัติของพวกเธออะอาจจะเสียไปเลยก็ได้นะ เธอจะแบบเข้าสอบมหาลัยหรือไปการทำงานอ่ะอาจจะมีผลต่ออนาคตของพวกเธอ พวกเธอคิดไหมว่าอนาคตของพวกเธออะจะทำอะไร ตอนนี้ก็ม หกแล้วพวกเธอใกล้ถึงสอบปลายภาคแล้วก็ถึงสอบเข้ามหาลัยเรียบร้อยแล้วแต่พวกเธอยังทำตัวอย่างนี้อีกเหรอ พ่อแม่ของพวกเธออะอุตส่าห์ส่งมาขนาดขนาดนี้นะ พวกเธอคิดยังไงอีกล่ะ จะหยุดเรื่องนี้ไหมหรือจะไปต่อ
ถือว่าพวกครูสองคนเตือนเธอแล้วนะ ถ้าครูยังเห็นอีกครูอาจจะฟ้องผู้ปกครองเธอแล้วก็หักคะแนนเธอด้วยเข้าใจไหม
ครูหวังว่าบทเรียนครั้งเนี้ยจะส่งผลต่อพวกเธอนะหวังว่าพวกเธอคงไม่ทำอ่ากิริยานี้อีก เข้าใจนะพวกเธอ
โอเคไปได้เลย
ไม่น่าเลย
ไม่เอาเพื่อน
ไหนบอกว่าซ้อมบอลไง
เราก็ซ้อมบอลอ่ะ
ไปสนามบอลเราไม่เห็นเลย
เราอยู่สนามบอล
เธอโกหกเราเธอไปไหนมาไปยุ่งกับยาเสพติดเลยนะใช่ไหม
เราแค่อยากลองอ่ะ
โกหกเราเลิกกันเถอะ
ขอโทษเพื่อนไม่น่าทำเลย ไปสูบยากับเราไหมเพื่อน
มาใครวะ เห็นปะ
พัก